อ่ะมาอีกแล้วนะเออข่าวพระข่าวเณรนี่มีไม่เว้นวันเลยอืม ล่าสุดก็มี วัดวัดหนึ่งหรือสำนักอะไรอาตมาไม่ได้ดูอาตมาดูผ่านๆที่มีเณรสองเณรน่ะมา มาปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วก็ตัวกระโดดดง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  เออ แล้วถ้าว่าถามถึงความรู้สึกถึงความรู้ของอาตมาที่อาตมา ร่ำเรียนมาหรือปฏิบัติมาหรือว่า หรือว่า ความรู้สึก ว่ามันรู้สึก อาตมาก็ไม่รู้บอกว่าได้แค่ว่าไม่รู้อาจจะเป็นปัจจตังก็ได้ รู้ได้เฉพาะตนหรือหรือเด็กมันอาจจะเล่นกันก็ได้ เออทำไมอาตมาก็นั่งดูนะเด็กมันเล่นกันหรือเปล่า ตอนเวลากระโดดทำไมมึงไม่กระโดดพร้อมกันทำไมมึงต้อง เณร องค์หนึ่งกระโดดและอีกองค์หนึ่งค่อยมากระโดดทำไมไม่กระโดดพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน องค์หนึ่งมันเห็นก็ไอ้คนหนึ่งมันนั่งไงมันนั่งอยู่ในจิตใต้สำนึกมันนั่งมันมันรู้สึกว่าไอ้ไอ้คนนี้กระโดดแล้วเดี๋ยวไอ้คนนี้กระโดดเสร็จเดี๋ยวกูกระโดดตามอะไรแบบนั้นอุปทานหรือเปล่า มันก็ไม่รู้นะแต่ละแต่มันมีจะมีเรื่องของระดับฌาน เอออาตมารู้แค่ว่าคำว่าปฏิบัติเกี่ยวกับฌานฌานกับญาณมันคนละอย่างนะบางคนเอามารวมกัน อ่าเหมือนอะไรน่ะไม่อยากไปพาดพิงไง เขานะที่กำลังดังอยู่เหมือนกันไอ้ไอ้นั่นก็สำนักไอ้พลังจิตพระเจ้าห้าพระองค์ก็มามามาเอาฌานกับญาณมารวมกันเฉยเลย <laughs> จริงๆแล้วฌานมันก็คือฌานญาณมันก็คือญาณมันคนละอย่างนะฌานกับญาณมันคนละอย่างกันนะทำไมคนไม่ได้ศึกษาเนี่ยก็ไม่รู้หรอกรู้ว่าฌานกับญาณแม่งอันเดียวกันเนี่ยเออ มันระดับอาตมารู้แค่ว่าระดับฌานมันจะมีอะไร อะไร วิตกวิจารปีติเออคตาทำอะไรเนี่ยฌานหนึ่งฌานสองอ่ามันจะมีอาการยังไงอ่า ปีติจนน้ำตาไหลอ่าตัวโค้งโยกโค้งรู้สึกว่าตัวใหญ่บางทีก็รู้สึกว่าไม่มีตัวตนบางทีก็รู้สึกว่าตัวมันลอยรู้สึกว่าตัวเบาตัวเบาวิวไม่มีตัวไม่มีตน มันมีเป็นอาการระดับฌานนั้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 นอันนี้ก็ไปศึกษากันดูนะไปอ่านกันดูไปศึกษากันดูอาตมามาพูดคร่าวๆให้ฟังว่า ว่าที่อาการของเณรแล้วก็ มันเป็นอย่างนั้น <laughs> มันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาตมาก็บอกได้ไม่รู้ แต่อาตมารู้แค่ว่าอาการของฌานมันจะเป็นแค่ความรู้สึกนะมันจะรู้สึกว่าน้ำตาไหลรู้สึกว่า เรา ตัวใหญ่ รู้สึกว่าตัวเราหายไปรู้สึกว่าตัวเราโค้งรู้สึกว่าตัวเราลอยเหาะเหินเดินอากาศ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ความรู้สึก ตัวเรามันก็นั่งอยู่นี่แหละ ตัวเราก็มันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรือมันก็ไม่ได้หายไปไหน เออมันเป็นแค่ความรู้สึกเข้าใจไหมแต่อาตมาไม่รู้ว่ามันจะความรู้สึกนั้นมันจะ มันจะ มันจะอะไรอ่ะ มันจะมีปฏิกิริยาภายนอกเออมันจะมันมันจะมีอะไร อ่า อะไรภายนอกอย่างเงี้ยจะภายนอกมันจะกระโดดดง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 เหมือนในในในคลิปนั้นหรือเปล่า อาตมาก็ไม่รู้เพราะอาตมาก็ไม่เคยตั้งกล้องดูตัวเองอาตมารู้ว่าแค่เวลามันเข้าไปถึงสมาธิมันเข้าไปถึงดิ่ง ดิ่งถึงจุดมันจะมี มันสบายมันจะเริ่มมาสบายอาตมาก็ไม่อยากอธิบายนะเรื่องเนี้ย มันก็จะมีความสบาย มันก็มีอาการของมันนั่นแหละเออตัวหายไปตัวใหญ่ตัวคงมีน้ำตรงน้ำตามันจะมีไปไปแต่ละระดับของมัน มันรู้สึกว่าตัวมันลอยได้เหาะเหินตัวมันกระโดดดงๆมัน มันรู้สึกอย่างนั้นมันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงแต่ไม่รู้ว่า อาการภายนอก มันจะแสดงมาถึงอาการภายนอกอย่างนั้นไหม อาตมาก็ไม่เคยไม่แล้วก็ตั้งแต่ปฏิบัติมาอยู่อาตมาก็อยู่สำนักวิปัสสนาธุระสวนป่าลำเปียวงปฏิบัติอย่างหนักมาเหมือนกัน ก็ ก็ไม่เห็นพระคุณเจ้าที่ปฏิบัติด้วยกันหรือว่าแม่ชีนักปฏิบัติเต็มวัดเต็มศาลาเลย อืมก็ไม่เคยเห็นใครเป็นอย่างนี้นะอืมก็มีแต่รู้รู้สึกมีแต่ความรู้สึก คือคือความรู้สึกภายในมันรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าตัวเองลอยเหาะเหินไปมันเป็นแค่ความรู้สึกรู้ว่าตัวเองกระโดดรู้สึกว่าตัวเรามันกระโดดตรงๆแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ อะไรนะ มันไม่ได้ ออกอาการมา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 เป็นรูปธรรมอย่างนี้ <laughs> ไม่เคยเห็นก็เลยตอบไม่ได้ว่ามันเป็นจริงหรือมัน หรือมันเด็กมันเล่นกันอืมแต่ดูดูแล้วมันก็เป็นเด็กเล่นกันมั้งอาจารย์เขาก็ออกมา ออกมาอธิบายนะพระมหาอะไรนะ อืมแต่ก็อย่างหนึ่งนะนี่ขนาดพระมหาพระมหาก็ไม่มีอะไรก็บอกมาแล้วก็เคยทำไปเรื่องนี้พระมหาก็ ตั้งใจเรียนสองปีก็ได้เป็นพระมหาแล้ว อ่าปีหนึ่งถ้าไปไปเรียนไปสอบเขานะปีหนึ่งประโยคหนึ่งสองได้ปีสองประโยคสามสอบผ่านประโยคสามแหละสองปี <laughs> ได้เป็นพระมหาถ้าใครอยากเป็นพระมหาบางคนว่าพระมหาอู้มันต้องเรียนหนักเรียนอะไรสองปีได้เป็นพระมหามึงตั้งใจอ่านหนังสือนั่นแหละ เออได้เป็น <laughs> ไปสอบกับเขาสอบบาลีกับเขาได้เป็นแล้วพระมหาประโยคสาม ประโยคสี่ห้าหกเจ็ดแปดจนถึงประโยคเก้าก็เรียกพระมหาเหมือนกันอืมประโยคสามก็ไม่แตกต่างกันหรอกเออ มันเป็นพระมหาเหมือนกันเออสองปี อันนี้ก็จะเป็นพระมหาเออ แต่อาตมาไม่ค่อยชอบได้พระที่มันใช้ศัพท์พระไม่เป็นอ่ะใช้ ใช้เรียกตัวเองไม่เป็นเรียกตัวเองว่าผมอ่าแล้วก็ตอบโต้กับโยมใช้คำว่าเจริญพรยังไม่เป็นใช้คำว่าครับคำว่าผมอย่างเงี้ยพระอย่างเงี้ยอาตมา ไม่รู้อ่ะอืม ใช้ก็ใช้ให้มันศัพท์ให้มันถูกต้องหน่อยเออรู้ว่าศัพท์การพูดการจามันเป็นแค่เรื่องสมมุติมันเป็นแค่สมมุติเป็นอะไรขึ้นมาแม้แต่ตัวตนแล้วมันก็เป็นเรื่องสมมุตินั่นมันก็อีกเรื่องนึงไอ้สมมุติ แต่ไอ้ไอ้ความสมมุติกับความจริงมึงเอาความจริงก่อนความจริงพูด การใช้ศัพท์พูดกับโยมพูดอย่างนี้พูดกับพระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์พูดแบบนี้พูดกับพระอ่า เป็นอะไรนะสาธรรมิกกันแล้วก็พูดกันอย่างนี้ มันก็ต้องแยกกันหน่อยพูดกับโยมพูดอย่างหนึ่งไม่ใช่ครับผมของผมครับครับไปครับไปครับไปผมกับโยมอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนไม่มีการศึกษาเนี่ยขนาดพระมหาเนี่ยนะ เออเขาออกมาอธิบายมันเป็นระดับฌานนะนี่เป็นภาษาบาลีเขานะนะ อืมไปไปศึกษาดูเหมือนถามอาตมาอาตมาก็บอกได้คำเดียวไม่รู้ อาจจะเป็น อย่างที่พูดมาแหละเออปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตน ก็ได้ หรืออาจจะเด็กมาเล่นกันก็ได้ เอออาตมาไม่ขอไป ไปไปวิจารณ์อะไรมากมายมันอาจจะเป็นจริงก็ได้หรือไม่เป็นจริงก็ได้ มันหรือแต่เอาเลยสรุป สรุปผลออกมาเลยก็คือมันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง อาตมาก็ไม่ได้เดือดร้อนนี่นะ <laughs> มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาตมาเลยแต่อย่างมาพูดนะโยมฟังว่าระดับฌาน ฌานอ่าฌานกับญาณมันคนละอย่างใช่ไหม ฌาน <laughs> ฌานมันก็คือระดับของสมาธิ ระดับของสมาธิจิตมันจะมีระดับหนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไปวิตกวิจารปิติเอตคตาระดับฌานนี่มันเป็นระดับฌานของสมาธิไอญาณญาณมันก็เป็นผลของการของฌานนี่แหละญาณมันก็เป็นผล สมมุติว่า สมมุติว่าฌานเป็นเหตุญาณมันก็เป็นผลญาณเจโตปริยญาณทิพยจักขุญาณอ่าอะไรเนี่ยนะพวกหูทิพตาทิพ อ่าระลึกชาติได้อ่านใจคนออกได้อะไรเงี้ยมันก็เป็น